อันนี้ก็ เอ่อ ยังไงดีอะ มี พามาดูต้นไม้ครับว่า ว่ามัน มันเป็นมันเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นไม้ส่วนใหญ่ในเมืองของเราครับก็ ถ้าขาดความเข้าใจเนี่ยเราก็จะเอาซีเมนต์มาทับรากมันอย่างนี้นะเพราะคิดว่า เอ่อมันจะดูแลง่ายมันจะเก็บกวาดง่ายนะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันจะทำให้ รากของต้นไม้ครับขาดอากาศ นะครับหลายคนไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆรากอยู่ในดินเนี่ย เอ่อก็พอแล้วแต่ว่าการที่เขาขาดน้ำขาดอากาศมันจะทำให้เขา ขาดความแข็งแรงครับทีนี้มาดูตรงนี้เลยนะครับ เวลาขาดความแข็งแรงเนี่ย เขาเวลาเจอโรคหรือแมลงเจาะเนี่ยก็จะเกิดเป็นโพรงอย่างนี้นะครับ จากอายุเขาอย่างเช่นควรจะอยู่ได้ร้อยปีนะครับพอมาเจอสภาพอย่างเงี้ย อีกไม่กี่ ไม่รู้ว่าจะทนได้นานแค่ไหนอีกไม่กี่ปีนะครับตรงเนี้ยเกิดเป็นโพรงมากขึ้นนะครับแผลก็จะลุกลามแล้วก็ตอตรงนี้ก็จะหัก นะครับ ถ้าเราเห็นข่าวที่ว่าต้นไม้หักมาทับรถนะครับ หักมาเอ่อ เรียกอะไรอะมาสร้างความเสียหายให้กับ ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดจากสาเหตุนี้นะครับเคยเห็นนะครับต้นไม้ในวัดที่เขาเอาซีเมนต์มาทับ รากทำเป็นที่นั่งในโรงเรียนนะครับแล้วก็ล้มนะครับก็เกิดจากสาเหตุเดียวกันว่าจริงๆแล้ว ระบบรากของต้นไม้ไม่มีใครค่อยนึกถึงเท่าไหร่นะครับเอ่อ อันนี้ก็อยากแชร์ครับว่าจริงๆแล้วต้นไม้ในเมืองของเราเนี่ยมีมีเยอะสวยๆเป็นต้นไม้โบราณนะครับก็อยากจะให้ เราคำนึงถึงเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ผมก็ ไม่รู้ว่าอยาก มันต้องการหมอมารักษานะคนป่วยอ่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ทุกๆต้นในเมืองของเราครับ